รายงานผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการประจำปีการศึกษา 2568 นายซอลาฮุดดิน อิบรอเฮง ตำแหน่งครูผู้สอน โรงเรียนบ้านบาโงกือเต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 เนื้อหาการนำเสนอ ข้อมูลผู้รับการประเมิน การประเมินการปฏิบัติงาน ตอนที่ 1 สมรรถนะหลัก 5 ด้าน ตอนที่ 2 สมรรถนะประจำสายงาน ข้อมูลผู้รับการประเมิน นายซอลาฮุดดิน อิบรอเฮง อายุ 47 ปี ปัจจุบันเป็นพนักงานราชการตำแหน่งครูผู้สอน โรงเรียนบ้านบานบงกือเต เริ่มทำสัญญาจ้างเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2550 รวมระยะเวลาจ้าง 18 ปี เป็นคุณครูประจำชั้นปีที่ 3 ระยะเวลา 9 ปีสอนสารวิชาภาษาไทย ผลการปฏิบัติงานด้านผลสัมฤทธิ์ของงาน ตัวชี้วัดที่ 1 การมุ่งผลสัมฤทธิ์ข้าพเจ้า ได้เป็นครูต้นเรื่องในเรื่องการอ่านออกเขียนได้ และได้ทำแผนการจัดการเรียนรู้ผลิตสื่อนวัตกรรม จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นหลัก พร้อมเผยแพร่ผลงานทางสื่อออนไลน์ทางช่องทางต่างๆ ตัวชี้วัดที่ 2 การบริการที่ดีให้บริการแก่นักเรียนครูผู้ปกครอง และหน่วยงานราชการที่มาติดต่องาน ตัวชี้วัดที่ 3 การสั่งสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพข้าพเจ้าเข้ารับการอบรมได้วิชาชีพ และเข้าร่วมโครงการกับสเมอในการเรียนรู้และพัฒนางาน และได้ศึกษาเรียนรู้ทุกช่องทางในการพัฒนาผลงานเพื่อมาประยุกต์ใช้กับผู้เรียน พร้อมเผยแพร่ผลงานทางสื่อออนไลน์ต่างๆ ตัวชี้วัดที่ 4 การยึดมั่นในความถูกต้องชอบธรรม และจริยธรรม การปฏิบัติตนตามระเบียบหน่วยราชการ และประพฤติตนตามคุณธรรม และจริยธรรมที่ดีงาม ตัวชี้วัดที่ 5 การทำงานเป็นทีมข้าพเจ้า ได้อุทิศตนและเวลาในการทำงานร่วมกับคณะครูในโรงเรียน การประเมินการปฏิบัติงานพนักงานราชการที่ปฏิบัติงานในสถานศึกษา ตอนที่ 1 สมรรถนะหลัก 5 ด้าน 1. การมุ่งผลสัมฤทธิ์ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ราชการให้ดีโดยการสร้างสรรค์พัฒนาผลงานตามกระบวนการปฏิบัติงานตามเป้าหมาย ซึ่งข้าพเจ้ามีหน้าที่ต่างๆ ดังนี้ 1. การปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันทำหน้าที่ในการรับส่งและอบรมนักเรียนทั้งตอนเช้า และตอนเย็นก่อนกลับบ้านการดูแลนักเรียนตอนรับประทานอาหารเที่ยง 2. การปฏิบัติหน้าที่ดูแลบุสคาเฟ่ของโรงเรียน 3. การปฏิบัติหน้าที่ช่วยงานฝ่ายวิชาการของโรงเรียน 4. การได้รับมอบหมายเป็นผู้ดำเนินโครงการที่รับผิดชอบของฝ่ายวิชาการโรงเรียน 5. การได้รับมอบหมายเป็นครูประจำชั้น 2. บริการที่ดี ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจ และพยายามในการบริการต่อนักเรียนประชาชน หรือชุมชน ข้าราชการหรือผู้ที่เกี่ยวข้องดังนี้ 1. การให้บริการต่อนักเรียนข้าพเจ้าได้จัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และให้บริการความสะดวกให้กับนักเรียนในทุกๆด้าน 2. การให้บริการต่อประชาชน หรือชุมชนข้าพเจ้าได้อุทิศตนให้ความช่วยเหลือ และให้ความร่วมมือกับชุมชนในกิจกรรมต่างๆ การแนะนำสถานที่ต่างๆ ภายในโรงเรียนและในชุมชนการพูดคุยกับผู้ปกครอง และผู้ที่เข้ามาสอบถามในด้านต่างๆ อย่างไม่ขัดข้อง 3. การให้ความร่วมมือเพื่อนร่วมงานในโรงเรียนข้าพเจ้าได้ร่วมประชุมวางแผนกับครูและบุคลากร ในโรงเรียนในการขับเคลื่อนงานและกิจกรรมต่างๆ 3. การสั่งสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่โดยการศึกษาหาความรู้ผ่านช่องทางต่างๆ และได้นำมาใช้ประกอบกับเรียนการสอนอย่างเหมาะสม มีการนำมาประยุกต์ใช้กับนักเรียนในด้านวิชาการการสร้างสื่อนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ตอบสนองความสนใจและความต้องการของผู้เรียนและได้พัฒนาทักษะให้กับนักเรียนมีคุณภาพการเรียนที่ดีขึ้น 4. การยึดมั่นในความถูกต้องชอบธรรมและจริยธรรม ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนตามหน้าที่ด้วยความสุจริตตามระเบียบของโรงเรียนและการเป็นข้าราชการที่ดี ซึ่งข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนโดยการทำหน้าที่ดังนี้ 1. การมาปฏิบัติราชการโดยไม่ขาดราชการ การลงเวลาปฏิบัติราชการ การปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันอย่างเคร่งครัด 2. การมาปฏิบัติหน้าที่ราชการและการแต่งกายตามระเบียบของโรงเรียนและทางราชการกำหนด 3. การไม่ปฏิเสธต่องานที่ยากลำบากถึงแม้ต้องเป็นตัวแทนครูที่จะต้องเข้าร่วมโครงการขับเคลื่อนโรงเรียนพัฒนาตนเองเชิงพื้นที่ระดับเขตพื้นที่การศึกษาก็ตาม 5. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ามีความตั้งใจในการทำงานร่วมกับครูและบุคลากร ในโรงเรียน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในทีมงานของโรงเรียนโดยสร้างความสัมพันธ์อันดีกับครูและบุคลากรภายในโรงเรียน ดังนี้ 1. การอุทิศเวลาเพื่อการทำงานในช่วงวันหยุด และการเสียสละเวลาส่วนตัวในการทำงาน 2. การร่วมปรับปรุงสถานที่ในโรงเรียนให้มีบรรยากาศที่สวยงาม เช่น การปลูกต้นไม้ร่วมกัน การทาสี และการจัดภูมิทัศน์โรงเรียนเป็นต้น 3. การประชุมวางแผนร่วมกันในการทำงาน หรือการจัดกิจกรรมต่างๆ ให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ 4. การจัดป้ายวันสำคัญและเวทีกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันในโรงเรียน 5. การร่วมกันประชาสัมพันธ์ กิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนทางสื่อออนไลน์ทุกช่องทาง การประเมินการปฏิบัติงานพนักงานราชการที่ปฏิบัติงานในสถานศึกษา ตอนที่ 2 สมรรถนะประจำสายงาน 1. การวิเคราะห์การจัดการเรียนรู้ 1.1 การจัดทำเอกสารประกอบการเรียนแผนการจัดการเรียนรู้ การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทย การจัดทำเอกสารประจำชั้นเรียน การจัดทำสื่อการเรียนการสอน 1. การวิเคราะห์การจัดการเรียนรู้ 1.2 การจัดการเรียนการสอนสอนให้ผู้เรียน การจัดบอร์ดให้องค์ความรู้วันสำคัญต่างๆ การแสดงผลงานนักเรียน การจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning 2. การมองภาพองค์รวมในการจัดระบบการดูแลช่วยเหลือเพื่อการส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียน การเยี่ยมบ้านนักเรียน การให้คำปรึกษาให้กับนักเรียนผู้ปกครอง การสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียน ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินรายงานผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการประจำปีการศึกษา 2568 เป็นอย่างสูงครับ